สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI นะคะ วันนี้ฉันก็เอา Seraphine มาในตำแหน่งของ support เนาะฉันเล่น Seraphine support บ่อยกว่าเลนกลางอีกนะคะทุกคนชิบหาย ฮะ คือตาเนี้ยเราเจอเป็นเดรเวนเนาะฉันมีความรู้สึกว่า ถ้าเดรเวนฝั่งนั้นเล่นฉ่ำอะเรามีปัญหาละ เดี๋ยวเธออียูมิเดี๋ยวเธอ มันจะรอมาเอาเกาะดิยูมิอ่ะ โดน โอเค ไม่ได้เกาะหรอกจ้า หล่อนใช้เกาะมาแล้วจ้า โอ้ยช่วงแรกๆคือ ซายา trade สู้เดรเวนไม่ได้แน่นอน คือมันไม่มีตัวไหน trade สู้เดรเวนได้เนาะ ช่วงแรกๆอะ แล้วแบบมันมาคู่กับยูมิเอกเอย หวังว่าซายาจะ ไม่ขิดนะ อ๋อโอ เรียบร้อย ฉันว่า ปัญหาหนักแล้ว น่าจะเจอตัวเต็งซะแล้วสิเรา โห แต่ว่าฝั่งนั้นเขาก็เสีย spell สุดนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ it's okay อ๋อ เอ็มแม่เจ้า เอ็มแม่เจ้า เกือบตาย มันไปเอาอันนั้นหรือเปล่าวะ อ๋อ จริงๆด้วย มันไปเอาปูเนาะ โอ้ย เดรเวนฝั่งนั้นเขาดูฉ่ำจังเลยอะ แต่ไม่เป็นไร สู้ตายอยู่ สู้ตายอยู่เนาะ โอเค เล่นใจเย็นๆ เล่นใจเย็นๆ เนาะ คือตอนนี้เรา เจอตัวเต็งเขาแล้วแหละ ตอนเนี้ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะแพ้เนาะ ไม่ใช่ว่าเราจะแพ้ เราก็สู้ตายของเราไปนะคะ key item ละวันนี้ฉันน่าจะแบบเหมือนเดิมค่ะ เลไลค่ะ เอาไว้ดับมันอ๋อหนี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 เอาไว้ดับมันเดรเวนเนาะ แล้วก็ตัดเลือดจากยูมิด้วย แบ่งปันคลิปกันบ้างเนาะ ไม่เอาไม่เอาค่ะ เราไป trade สู้เดรเวนไม่ได้หรอก โอเคค่ะ เลไล เดี๋ยวรอดู fight เนาะ ถ้าแบบ เราเปิดได้ฉ่ำ เราก็อาจจะแบบ เล่นง่ายขึ้นในช่วงต้นเกมนะคะ ถึงซายาจะพลาดครั้งนึงเนี่ย แต่ว่าเราก็ อย่าพลาดครั้งที่สองเนาะ โอ้ย ไม่อยากใส่ skill เลยเดี๋ยว ลาดรถถังเพื่อน นี่นะ ขอเงินหน่อย 40 บาท อะ ตายเหรอ โอเวนกรรม คือฝั่งนั้นกลางเขาเป็น ในตัวของลูเซียนเนาะ หายอะ หายอะ ระวังด้วยนะ อะ เย้ โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะ โอ้ my god อ๋อ เก็บมัน เก็บมัน อ๋อ ขอบคุณที่ป่ามาแก๊ง เมื่อกี้คือฉันไม่เห็นว่า ulti ฉันโดนเดรเวนหรือเปล่าอ่ะ โอ้ย เย้ แต่ไม่เป็นไร รีบไปช่วยเพื่อนต่อนะคะ ตายละ วีเดรเวนฝั่งนั้นคือเล่นสุดมาก ได้เจอกัน late game ป่าเราเอาอะไรอ่ะ เอามังกรเหรอ หรือยังไง ระวังนะคะ
Danger.
ป่ามันเลือดน้อยแล้วนะ
On my way.
อ่ะ ชิบหาย โอเค โดนล็อกไป โอเคโอ้ย แต่ว่าเปิด ulti ได้สวยมาก เปิด ulti ได้สวยมากไทเทเมีย โอ้ย โอเค อ๋อ เราเสียมังกรไปแล้วเนาะ ฉันหว่านลิฟให้ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ก็เกือบคิด ฉันเกือบเล่นพลาด ไซย่าหล่อนก็ อันนั้นเลยก็ได้นะ แบบไปกันบนเลยก็ได้นะคะ ไซย่า เย้ หรือฉันเล่นพลาดจังเลยอ่ะ ได้ละ โอ้ย เวรกรรม คือฉันเล่นไม่ดีมากอะเมื่อกี้ อ่ะ อีกในดาเลียไป เราน่าจะเสียป้อมไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไล่มันไป ไล่มันไป โอเค ถอย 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 โอ้ย ได้เหรอ โอ้ย ฉันต้องเก็บรูทห้ามพลาดอะ ห้ามพลาดนะ โอเค อ๋อ ชิบหาย ฉันว่าฉันต้องวิ่งไปหาโซอี้ ฉันต้องวิ่งไปหาโซอี้ ถอยเลย ถอยเลย โอเค ได้เลไลแล้ว เดี๋ยวต่อไปออกรองเท้านะคะ รองเท้าลดคูลดาวน์แล้วกันตอนนี้ เดี๋ยวฉันไปกันล่างให้แล้วกัน เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตายกันนะคะ อุ๊ย แต่มัน3ตัวเลยอะ ไม่มีอันตินะ ระวังก่อน ฉันไม่มี skill ด้วยดิ ประเด็น แฮะ อ๋อ ฉันไม่มี ulti อ่ะ ฉันไม่มี ulti น่าเสียดาย สงสัยต้องเล่นตึงแล้ว เมื่อกี้ฉันแบบกด ulti พลาดอ่ะ ตายปะ เย้ โอ้ย มันไม่ตายได้ไงอ่ะ เดเว่นมานะ เดเว่นมา โลฉ่ำโลฉ่ำโลฉ่ำ เผามันอยู่เผามันอยู่ โอเค โดนตันไป สวยรอดสวยรอด ไม่ผิดหวังค่ะที่ออกเลไลมาเนาะ อะไรอะ ระวังเด้อ ระวังเด้อ โอ้โซอีเกือบขิดแทน โอเค
Enemy turret destroyed.
ไม่ผิดหวังเนาะที่ออกเลไลมาเนาะดับมันได้นะคะ ตอนนี้ต้องใจเย็นเนาะเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าจริงๆฝั่งนู้นเขาก็เล่นดีกันหลายคนนะคะโดยเฉพาะเดรเวนน่ะดูท่าน่าจะเป็นเมนละเล่นฉ่ำขนาดนั้นนะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทีมเราจะแพ้เนาะ เกมนี้มันเป็นเกมทีมค่ะแบบคุณจะมาแบก 1-5 ไม่ได้ฉันเคยลองแล้ว
Enemy missing.
หายหมด ซาย่าลึกซาย่าลึก ซาย่าลึก ไปช่วยซาย่า โอเค เย้ อีกไนมาละอีกไนมาละ ตายตายเด็กเค ถอยเลยถอยเลย อีตัวนั้นมาละ เมื่อกี้ฉันอันติไม่โดนอันนั้นด้วยนะประเด็น ถอยเลยค่ะอะ อ๋อของฟรีฉันลืม คิดว่ามือลั่นนะคะเมื่อกี้ เนี่ยเราอาจจะต้องใส่ใจเดรเวนบ่อยๆนะคะด้วยการลุมสกรรมมัน ก่อนที่มันจะเกิดไปมากกว่านี้เนาะ โอ้ยค่อยอยากได้บู ข้าน้อยอยากได้บูอ๋อโซอีหล่อนจะเอาเหรอ โอเคหล่อนเอาก็ได้ค่ะฉันให้หล่อนค่ะ โดนสลีปอะ นี่นะ โลชาม อุ้ย โอเคโอเคโอเค เฮ้ยอันนั้นเสียอันนั้นไปแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนเราไปสุดมาก เพื่อนเราไปสุดมากแต่ถอยก่อนก็ได้เพราะว่าหล่อนดู หล่อนดู เย้ ได้ไหมอะถ้าไม่ได้ก็พอเนาะ พอแล้วพอแล้วค่ะพอเธอดูเดเวนเธอดูเดเวนมัน โอเคงั้นเพื่อนไปกันแล้วเราดันต่อ เพื่อนไปกันแล้วเราดันต่อ แล้วไงอะ แล้วไงอะ คนมันมีโล่ฉ่ำอะ อ้อย สู้ได้ไหมอะ เอ้าทำไมโอเวนกรรมเพื่อนเราสู้ไม่ได้เนาะ คือเดเวนมันฉ่ำมาดี ซาย่าป้อมเหลือนิดเดียวเองนะ เอาดีๆเธอไม่หิวป้อมเหรอ เธอไม่หิวป้อมเหรออ้ายหนีค่ะหนีค่ะแฮ่หนีค่ะโอเคปะลุมมัน เรื่องนิทานเรื่องนี้สอนให้ว่าหล่อนจะมา 4-1 ไม่ได้นะคะ หล่อนจะมาโชว์แบบนี้ไม่ได้นะคะ จะฉ่ำแค่ไหนเชียวมาดูสิ จะฉ่ำแค่ไหนเชียว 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 นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหล่อนจะมา C1 ไม่ได้ค่ะเมื่อกี้ฉันเห็นดาเลียสถอยค่ะ โอเค ได้ปะ โอ้โหมันมาเยอะมากอะดีๆปะ มาเยอะมาก โอ้ยได้ปะเย้ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เกมนี้เป็นเกมทีมเนาะ ได้ปะน่าจะได้ล่ะฉันไว้ใจเรเนกตันเรานะคะ เรเนกตันเรา skin สวยโอเคไปก็ได้ ไปก็ได้แฮะแฮะแฮะจบ โอเคเดี๋ยวฉันเคลียร์คลิปกลางแป๊บ เอางี้ฉันว่าอย่าไปสู้กับมันดีกว่านะถ้าเราแบบไม่ได้ลุมอ่ะ ฉันว่าแบบไม่ค่อย work อ่ะ อ๋อฉันกลับบ้านแล้วโอเคได้ตัดเลือดใหญ่แล้วนะคะเจอกัน ขึ้น tear ไว้สักชิ้นดีกว่าแล้วก็ไปออกอันอื่นเนาะ เราจะได้แบบไม่ต้องไปแย่งมานาโซอี้ แต่ถ้าโซอี้ไม่เอาฉันเอาเอง แฮะได้ก่อนค่ะ ฉันว่าแบบต้องแอบเล่นมันทีเผลออะ นางเล่นฉ่ำไงเพราะฉะนั้นแบบ เราจะแบบ วางใจไม่ได้เนาะ ฉันว่าไม่ควรเอาหรอกดีๆปะ ฉันไม่ควรเอาหรอก ค่ะเย้ เฮ้ยสนใจตัวนี้หน่อยสนใจตัวนี้หน่อยสนใจตัวนี้หน่อย เออ ฮะโยเมะ เอโยเมะ ได้ต่อปะนะ โลฉ่ำคันสุดโลฉ่ำคันสุด อย่ามาแบ๊วนะอะ ขึ้นหนีไวจังอะ โลฉ่ำคันสุดไล่ล่าค่ะไล่ล่าแม่มดค่ะ นี่นะ โอเค โอเคโอเคโอเคเอาปลาร้อนเลยเหรอ เออโอเคโอเค อ๋อไม่ได้อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ ถอยเลยดาเลียสมันฉ่ำอยู่เนาะดีๆเอาเลยค่ะเอาแต่หล่อนไม่ต้องใช้มานานี่โอ้ยให้เหรอ มันคือความรักอ่ะ มันคือความรักอ่ะเอาดีๆเราคือความเข้ากันได้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวฉันส่งสติกเกอร์ความยั่วก่อน ขอบคุณนะคะเรเนกตัสอ่ะ ไม่ดีนะ เย้ โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว อีดาเลียสมาอีดาเลียสมา ความเสี่ยวโลช่ำความเสี่ยวโลช่ำอีกไนท์มาละความเสี่ยวโลช่ำ ฉันว่าเราจบได้แล้วนะเอาดีๆ เพราะว่าฉันมี ของบูอ่ะ ฉันมีบูอ่ะสแปมโลช่ำๆโอเคโอเคถ้าป่าว่าไปเอา ลิฟแล้วก็เอ้ยไปเอาบอลลอนเราก็ไปเอาบอลลอนนะคะมาค่ะสแปมโลความช่ำความเสี่ยว ไปเลยเริ่มรอ เริ่มรอ อีกนิดนึงโลช่ำ โอเค ได้เนาะ เฮ้ยอิยูมิกับอันนั้นเหรอ ฉันว่าฉันกลับก่อนฉันได้ของแล้ว เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะฉันก็จะออกหมวกเลยเนาะเพื่อความแรง เอาแบบแรงแรงแรงไปเลยนะคะ โอ้ย จะมาเกะโอ้ซายาระวัง ulti หนีก่อนเด้อซายา ulti หนีก่อนเด้อ เย้ โอเคได้อยู่ โลฉ่ำความสุดโลฉ่ำความสุด ลุมมันค่ะ หล่อนจะมา 1-5 ไม่ได้เนาะ โอ้ my god โอเค ได้มังกรแล้วนะคะ แต่เอาจริงๆไหมฉันก็ยอมรับจริงๆนะว่าตาเนี้ยเดเวนนางเล่นฉ่ำจริงๆนะคือช่วงต้นเกมอะ แบบนางค่อนข้างกดเลนฉันได้อะ แต่ก็ยังว่าแหละเนาะคือเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกมที่แบบ 1v5 แล้วจะมาชนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเกมที่เป็นทีมอะ เล่นฉ่ำขนาดไหนโดนลุมเติบก็ตายนะคะโล ฉ่ำ ฉันว่าเสี่ยวจบไม่ได้จังเลยอะเพราะว่ามันก็ใกล้แล้วอะดีๆว่าเย้อะ คิดฉันว่าเราจบได้จบได้ทุกคนดูนะคะโลช กดไม่ทัน <laughs> กดไม่ทันโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ตลกตัวเองอ่ะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Seraphine support ในเกมนี้เนาะคือแบบ เห็นไหมว่าถึงตอนแรกอะซายานางจะไปโดนให้เดเวนนางเก็บตัวแรกก่อนเนาะแต่จริงๆนางก็น่ารักนะมาบอก sorry นะคะคือฉันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกไงคือแบบถ้าเราเล่นพลาดครั้งแรกอะครั้งต่อไปเราก็แบบพยายามแก้รูปแบบเกมให้มันดีขึ้นเนาะเราจะได้แบบอย่าไปเล่นพลาดอะไรซ้ำๆเดิมๆอะเนาะแล้วก็ช่วยกันแก้เกมนะคะมันไม่ได้หมายความว่าไปตายแค่ครั้งเดียวแล้วก็จะทำให้เกมแพ้เลยมันก็ไม่ใช่เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะต้องขอบคุณทีมด้วยทีมคือเล่นโหดจริงโอเคก็เป็นไงบ้างคะสำหรับ Seraphine support เนาะถ้าชอบใจเกมนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย